สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกิดวิกฤตหลายๆคนก็เข้าใจว่ากิจการหลายๆกิจการนะครับมีรายได้นะครับที่ขาดหายไปเพราะเนื่องจากเจ้าตัวโควิดหรือ ตัวการประกาศของกฎหมายต่างๆที่ มีการสั่งให้มีการหยุดประกอบการไป ซึ่งการหยุดประกอบการไปนั้นเนี่ยนะครับทำให้ นิติบุคคลต่างๆเนี่ยไม่มีรายรับเข้ามาหมุนเวียนภายในกิจการทีนี้การที่ไม่มีรายรับเข้ามาหมุนเวียนภายในกิจการเนี่ยนะครับซึ่งระยะเวลานานหกเดือนเก้าเดือนก็จะเป็นผลทำให้กระทบต่อการดำรงอยู่ของกิจการถ้าเกิด กิจการตัวนี้ไม่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมากเพียงพอ ตรงนี้นะครับผู้ประกอบการเองหรือนักบัญชีเองก็ต้องร่วมนะครับในการทำการวิเคราะห์ดูว่าการที่รายได้มันขาดหายไปหกเดือนแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ย ในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย กิจการจะมีมาตรการในการวางแผนในการแก้ปัญหาตัวรายได้ที่ขาดหายไปอย่างไรบ้างหรือจะทำการกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจในตัวเดือน สิบเอ็ด สิบสอง นะครับเพียงพอไหมเพื่อที่จะลดผลความเสียหายหรือลดผลขาดทุนนะครับให้มันลดลงหรือติดลบให้น้อยที่สุดนะครับหรือในกรณีที่ถ้าเกิดว่าการวางแผนนะครับคุณก็จะต้องมาพิจารณาดูว่าในการที่จะวางแผนไปแล้วนะครับในการทำการส่งเสริมการขายเนี่ยตลาดมีความ support หรือต้องการ ในตัวสินค้าหรือบริการณขณะนี้หรือไม่เพราะฉะนั้นการที่คุณอาจจะใช้ ขยับหรือแผนในการทำผิดเวลาไป ก็อาจจะให้ทำให้เกิดการสูญเสียในเรื่องรายจ่าย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดวางแผนไปแล้วเนี่ยมันต้องมีงบประมาณมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่ตัวผล feedback กลับมาหรือผลที่ตามมาเนี่ยเกิดรายรับไม่ได้ตอบสนองเป็นไปตามแผนหรือประมาณการหรือ forecast ที่เกิดขึ้นอันนี้มันก็จะเกิดปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นไปก็จะทำให้ส่วนภาคของทุนเนี่ยยิ่งลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคุณก็จะต้องมีการวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับว่าแผนที่จะทำการพิจารณาในการที่จะ ทำการส่งเสริมทางการตลาดนะครับมันจะตอบสนองออกมาทิศทางที่บวกนะครับก็สามารถที่จะวางแผนไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาวิเคราะห์ดูแล้วหรือลองทดสอบดูแล้วเนี่ยไม่ไม่ยังไม่มั่นใจนะครับอาจจะต้องรอระยะเวลาที่เหมาะสมขณะเดียวกันคุณก็ต้อง standby ระบบไว้ให้สามารถที่จะดำรงคงอยู่ต่อไปได้ สิ่งนี้สำคัญนะครับระยะเวลานะครับคุณจะต้องยืนให้ได้ระยะเวลาเพียงพอที่เมื่อโอกาสมานะครับคุณก็สามารถที่จะใช้โอกาสเพราะบางครั้งนะครับการที่เราเอ่อออกไป ทำธุรกิจโดยที่ เลือกระยะเวลาที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างถาวรเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ก็คือขอแนะนำว่าหนึ่งคุณก็จะต้องดูตัวเองดูศักยภาพตัวเองดูเวลาที่เหมาะสมดูขีดความสามารถดูภาวะตลาดนะครับเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับดูปัจจัยรอบด้านด้วยเพื่อให้เกิดความรอบคอบในการที่จะตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกว่าจะแก้ไขปัญหาในช่วง โควิดนี้เศรษฐกิจที่ไม่ดีตรงนี้อย่างไรนะครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ